มาอีกแล้วครับรถเข้าใหม่นะครับ Mazda Fighter นะครับสวยๆเลยคันนี้เครื่อง สองพันห้า แจ๋วๆเลยนะดูสีข้างนอกสีบรอนซ์เงินสภาพอะไรก็ยังดีอยู่เลยเนี่ยกรอบป้ายทะเบียนใส่ให้ใหม่ Ford Performance เนี่ยแจ๋วนะแจ๋วนะสีสวยนะครับสีก็ใช้ได้เลยนะ ไม่ขี้เหร่นะครับ เนี่ยสีบรอนซ์เงิน สีบรอนซ์เงินล้อกระทะทั้งสี่ล้อนะครับผมกระจกหน้าดี กระจกหน้าดีไม่แตกร้าวนะครับ ข้างมีดีดีดี ดีสีสันก็ตาม การใช้อายุการใช้งานของเขานะครับก็มี มีลงมีรอยอะไรก็ตามปกตินั่นแหละนะครับเขาก็เป็นอย่างนี้ครับเนี่ยดูดูภาพกว้างๆอ่า Mazda Fighter เครื่อง สองพันห้า นะครับปีไหนก็ไม่รู้อ่ะสองพันสาม สองพันสี่นี่แหละมั้ง นะครับก็รายละเอียดเดี๋ยวผมลงให้ดูแล้วกันฝาท้ายมีอันนั้นให้ใส่ให้แล้วฝาท้ายเปิดได้ ตามปกตินะครับนี่ดูดิกระบะนะ กระบะเดิมเขาน้ำไม่ผุไม่อะไรนะ liner ไม่มีนะครับคันนี้บอกไว้เลยนะ liner ไม่มีนะครับมีตามสภาพอย่างนี้เลยก็สะอาดดู ไม่ผงไม่ผุอะไรนะครับใช้งานได้อ้าวแจ๋ว ไปต่อไปข้างนี้ ก็มีตำหนิมีรอยบ้างเดี๋ยวแต้มสีให้นะครับเดี๋ยวขัดสีให้อันนี้นะครับก็ตามสภาพการใช้งานอ่ะดูล้อกระทงกระทะมีครบนะ กระจกกระจกยังดีนี่ ภายในอ้าว แวะหน่อยแวะหน่อย แวะป้ายนี้หน่อย ภายในก็ดีก็ ดูข้างในอ่าเดี๋ยวไปเปิดข้างนู้นมันจะได้สว่างขึ้น นี่นะครับมีเครื่องเสียง เจ วี ซี มีเครื่องเล่น เจ วี ซี ให้แต่มันก็ไม่ค่อยอันนั้นหรอกเดี๋ยวเปลี่ยนมาให้ใหม่เป็นแบบบลูทูธ เดี๋ยวเปลี่ยนเครื่องเล่นใหม่ที่มันมีรับบลูทูธให้ได้เหมือนสมัยนี้นะเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วแผ่นซีดีนะอ่าดูตัวเบาะกันก่อนอ่าเบาะหนัง เบาะหนังแล้วเขาหุ้มใหม่แล้วแล้วก็เป็นลายถักอย่างนี้สวยงามนะดูดิสองข้างเนี่ยเหมือนกันเลย เห็นไหมสวยนะดูเบาะแคปเขาหน่อยนะแจ๋วนะอยากนำเสนอเบาะแคป เห็นไหมโอ้โหคนนั่งน่ะ ดีเลยนะเขาทำให้หมดแล้วนี่เบาะแคปนุ่มๆเลย เนี่ยพนักพิงข้างหลังเขาก็ทำมาดีเขาคันนี้เขาทำมาดีเลยนะ รถใช้รถพร้อมใช้งานได้เลยนะ นะครับแล้วก็แอร์เย็นไปดูข้างหน้าเครื่องกันไป อ่าฝากปิดประตูหน่อย ไป ไปดูข้างหน้าเครื่องห้องเครื่องมีอะไรบ้างตอนนี้ห้องเครื่องมีเอ่อ เท่าที่เห็นนะ มีหม้อน้ำใหม่ หม้อน้ำนี่ของใหม่แล้วแบตเตอรี่เนี่ยเราซื้อให้ใหม่แล้วแบตเตอรี่เราเราเอาตัวใหม่ให้ที่เห็นที่เขาเปลี่ยนมาน่ะมีหม้อน้ำใหม่สายพานใหม่แล้วก็ปั๊มน้ำอ่ะเขาทำมาใหม่แล้วคันนี้นะ นะครับก็ตามอันนั้นเลยอย่างอย่างที่เห็นอ่ะมายังไงเราก็ขายไปอย่างนั้นเลย เห็นไหมปั๊มน้ำอ่ะปั๊มน้ำมันยังเงินเงินใหม่ๆอยู่เลย นี่ไงขาวๆนี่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  อ่านั่นแหละปั๊มน้ำปั๊มน้ำใหม่ อ่านั่นแหละปั๊มน้ำปั๊มน้ำใหม่หม้อน้ำใหม่ๆเลยเป็นพลาสติกแผงยังสวยๆอยู่เลยนะครับแล้วก็แบตเตอรี่อ่ามาดูคันนี้เนี่ยซื้อรถกับเราเรา test แบตเตอรี่ให้ดูด้วยนะเช็ค เช็คค่า ซี ซี เอ แบตเตอรี่จะได้ไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยได้แบตเสื่อมได้อะไร ไหนนี่กู๊ดแบตเตอรี่เห็นไหมค่า ซี ซี เอ สี่ร้อยเก้าสิบแปด แอมป์ นะครับค่า ซี ซี เอ โคตรสูงน่ะสี่ร้อยเก้าสิบแปดคือแบตเตอรี่ดีเลย ดีเลยไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเตอรี่นะครับคุณเต้ยมาหาไอ้นะ แบตเตอรี่แจ๋วติดเครื่อง test ให้แล้วนะครับแบตหม้อน้ำใหม่ปั๊มน้ำใหม่แล้วก็แบตเตอรี่ใหม่แค่นี้ก็แจ๋วแล้วคันนี้บอกอีกอย่างหนึ่งคือคือปกติน่ะ มันเป็น มันเป็นท่อไอดีของเครื่องเทอร์โบ อันนี้อันนี้พูดพูดตรงๆเลยนะว่ามันเป็นท่อไอดีของเครื่องเทอร์โบแล้วก็เขาใส่ปั๊มเทอร์โบมาแล้ว เนี่ยปั๊มเทอร์โบมันจะเป็นฝาอย่างนี้พวกไฟเตอร์พวกไฟเตอร์พวกเรนเจอร์ฝาเทอร์โบจะเป็นฝาปั๊มเทอร์โบจะเป็นอย่างนี้ท่อไอดีก็เป็นท่อไอดีเทอร์โบแล้วถ้าเกิดท่อไอดีธรรมดามันจะขึ้นตรงนี้ ขึ้นขึ้นข้างบนตรงนี้ เหมือนเขาเตรียมจะเซ็ตเทอร์โบคันนี้ นะหรือใครใครอยากเอาไปต่อยอดก็ไปได้เลยนะคือคือมันขี่ได้ปกติไม่มีปัญหาอะไร ท่อมีท่อไอดีเทอร์โบให้แล้วมีปั๊มเทอร์โบให้แล้วพี่ก็ไปซื้อ header เทอร์โบกับเทอร์โบลูกหนึ่งแล้วก็ให้ช่างเขาติดตั้งให้ต่อท่อน้ำมันไหลกลับ แค่นั้นจบพี่ใช้เทอร์โบได้เลยแจ๋วๆเลยคันนี้น่ะพี่ผมบอกเหมือนเหมือนเขาเตรียมพร้อมเขาจะติดเทอร์โบไปแล้วรถวิ่งดีนะตอนนี้ก็วิ่งดีกำลังอัดดีเลยน้ำปัญหาความร้อนไม่มีเช็คน้ำมันเช็คเช็คน้ำหล่อเย็นให้แล้วฟรีปั๊มแน่น นะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะ เห็นไหม แน่นไหมแจ๋วๆเลยนะ เห็นไหม เสียงเครื่องน่ะ เบิ้ลติดตามมือนะ ไม่มีข้อข้อไม่ดังวาล์วไม่ดังนะครับ แน่นๆเลยแจ๋วๆเลยใช้งานพร้อมใช้งานได้ทันทีเลย นะไม่มีไม่มีควันไม่มีไอ ไม่มีควันไม่มีไอนะครับคันนี้ใช้อุ้ยเอออันนั้นถึงจะหักจริง คันนี้ใช้งานได้ปกติเลยนะครับเดี๋ยวดับเครื่องก่อน นะฮะนี่ ก็ คันนี้เอ่อ Mazda Fighter สีบรอนซ์เงินนะครับเครื่องอะไรทำเขาเขาเจ้าของเดิมเขาดูแลมาแล้ว ก็ดูดีแล้วก็ เอ่อ หม้อน้ำใหม่ปั๊มน้ำใหม่ ปั๊ม เทอร์โบแล้วก็